F-35A Lightning II หรือที่ถูกยกย่องว่าเป็นหัวใจสำคัญของขุมกำลังทางอากาศยุคที่ 5 ได้กลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ทรงอิทธิพลที่สุดที่กองกำลังป้องกันตนเองทางอากาศของญี่ปุ่น หรือ JASDF เคยจัดหาเข้าประจำการสำหรับญี่ปุ่นแล้วการเข้ามาของเครื่องบินขับไล่รุ่นนี้ไม่เพียงแต่หมายถึงการก้าวกระโดดของขีดความสามารถ แต่ยังสะท้อนถึงความตั้งใจแน่วแน่ที่จะปกป้องน่านฟ้าให้รอดพ้นจากภัยคุกคามรอบด้านที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ต่างจากเครื่องบินรบยุคก่อนที่มุ่งพึ่งพาความเร็วสูงสุดหรือความคล่องตัวในการต่อสู้แบบตัวต่อตัว F-35A ถูกออกแบบมาให้เป็นแพลตฟอร์มล่องหนที่เชื่อมโยงกับเครือข่าย สามารถรวบรวมประมวลผลและกระจายข้อมูลการรบในแบบที่คู่แข่งไม่ทันตั้งตัว ในสายตาของญี่ปุ่นเครื่องบินลำนี้ไม่ใช่แค่เครื่องบินขับไล่ แต่เป็นโหนดสำคัญของระบบการป้องกันประเทศที่ผสานเข้ากับยุทธศาสตร์สมัยใหม่อย่างแท้จริง แก่นแท้ของ F-35A รุ่นญี่ปุ่นนั้นคือเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์แบบที่นั่งเดี่ยว เครื่องยนต์เดี่ยวและใช้การขึ้นลงตามปกติออกแบบมาพร้อมเทคโนโลยีล่องหนภายใต้โครงการ Joint Strike Fighter ระหว่างประเทศญี่ปุ่นเลือก F-35A รุ่นขึ้นลงปกติแทนที่จะเลือก F-35B หรือ F-35C เนื่องจากภารกิจหลักของ JASDF คือการป้องกันน่านฟ้าและการครองอากาศจากฐานบินบนแผ่นดินที่พัฒนาแล้วทั่วหมู่เกาะญี่ปุ่น การตัดสินใจครั้งนี้เกิดขึ้นหลังการพิจารณายาวนานเพื่อหาทางทดแทนฝูงบิน F-4EJ ไก่แฟนทอมที่ล้าสมัยและเสริมกำลังคู่กับ F-15J Eagle ที่ยังคงมีสมรรถนะสูงช่วงต้นทศวรรษ 2010 โตเกียวเคยพิจารณาหลายตัวเลือก รวมถึง Eurofighter Typhoon และ Boeing F/A-18 Super Hornet แต่ท้ายที่สุดได้เลือก F-35A ในปี 2011 เพราะคุณสมบัติล่องหนระบบอาวุธและอิเล็กทรอนิกส์ล้ำสมัย และความสามารถในการทำงานร่วมกับสหรัฐอเมริกา ในระยะยาวการตัดสินใจครั้งนี้เปลี่ยนทิศทางของ JASDF อย่างเด็ดขาดทำให้ญี่ปุ่นก้าวเข้าสู่กลุ่มประเทศไม่กี่แห่งที่ครอบครองขุมกำลังทางอากาศยุคที่ 5 อย่างแท้จริง หนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นที่สุดของ F-35A ญี่ปุ่นก็คือการออกแบบเพื่อลดการตรวจจับด้วยเรดาร์ รูปทรงของลำตัวที่คำนวณอย่างพิถีพิถัน ช่องเก็บอาวุธภายในและการใช้วัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ล้วนทำให้รอยสะท้อนบนเรดาร์ลดลงจนเล็กเทียบเท่านกตัวเล็กๆเท่านั้นสำหรับระบบป้องกันศัตรูแล้วเวลาที่มีในการตรวจจับและตอบโต้จึงสั้นลงอย่างมหาศาล ในภูมิภาคที่ประเทศเพื่อนบ้านติดตั้งระบบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศหนาแน่นและเรดาร์ทันสมัย ความล่องหนนี้มอบความได้เปรียบที่สำคัญแก่ญี่ปุ่น เครื่องบินรุ่นก่อนอาจต้องพึ่งพาระบบต้านเรดาร์หรือการหลบหลีก แต่ F-35A ถูกออกแบบมาเพื่อไม่ให้ถูกพบเห็นตั้งแต่แรก จึงสามารถโจมตีหรือสอดแนมโดยไม่ดึงดูดการตอบโต้ สำหรับญี่ปุ่นที่เผชิญกับประเทศรอบข้างซึ่งมีขีปนาวุธล้ำหน้า เทคโนโลยีล่องหนจึงไม่ใช่แค่ตัวเลือก แต่เป็นความจำเป็น อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้ F-35A ทรงพลังยิ่งกว่าเครื่องบินล่องหนทั่วไป ก็คือความสามารถในการรวมข้อมูลและประมวลผลจากเซ็นเซอร์ขั้นสูง ระบบเซ็นเซอร์ของมันประกอบด้วยเรดาร์ AESA Distribute Aperture System และ Electro Optical Targeting System ที่เชื่อมโยงเข้ากับหมวกนักบินแบบพิเศษ หมวกนี้ฉายภาพสถานการณ์การรอเรือบอใบไม้ 360 องศาโดยตรงบนกระบังตาทำให้นักบินสามารถมอง ทะลุ โครงเครื่องได้เห็นศัตรูที่อยู่ใต้หรือด้านหลังในแบบเรียลไทม์ ที่สำคัญคือข้อมูลมหาศาลจากเซ็นเซอร์ไม่ถาโถมใส่นักบิน แต่ถูกกลั่นกรองและจัดลำดับความสำคัญให้อ่านง่ายและตัดสินใจเร็วขึ้น แทนที่ F-35A จะเป็นเพียงเครื่องบินรบมันกลับทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการลอยฟ้าที่ประสานข้อมูลและการโจมตีได้อย่างเหนือชั้น สำหรับญี่ปุ่นความสามารถเหล่านี้มีคุณค่าอย่างมหาศาล ภูมิศาสตร์แบบหมู่เกาะและความตึงเครียดรอบด้านทำให้ญี่ปุ่นจำเป็นต้องมีเครื่องบินที่สามารถตรวจจับและตอบสนองได้ทันที บ่อยครั้งก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะรู้ตัวเสียอีก ไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นเครื่องบินที่ล่วงล้ำน่านฟ้า การติดตามการยิงขีปนาวุธ หรือการลาดตระเวนทางทะเล F-35A สามารถขยายขอบเขตการรับรู้ของญี่ปุ่นให้ไกลออกไปจากพรมแดนประเทศ อีกทั้งยังสามารถแชร์ข้อมูลเหล่านี้กับกองทัพสหรัฐอเมริกา และพันธมิตรได้อย่างไร้รอยต่อทำให้เครื่องบินลำนี้ไม่ใช่แค่สินทรัพย์ของชาติ แต่เป็นปัจจัยเสริมความมั่นคงระดับภูมิภาค ด้านสมรรถนะ F-35A ญี่ปุ่นติดตั้งเครื่องยนต์ Pratt & Whitney F135 ที่ให้แรงขับกว่า 43,000 ปอนด์ทำความเร็วได้ถึงมัค 1.6 และสามารถรักษาความเร็วเหนือเสียงได้โดยไม่ต้องใช้ Afterburner ในบางสถานการณ์คุณสมบัตินี้เรียกว่า Super Cruise แม้จะไม่รวดเร็วหรือคล่องตัวเท่ากับ F-22 Raptor แต่เมื่อนำมารวมกับระบบล่องหนและเซ็นเซอร์อัจฉริยะ F-35A ก็เหนือกว่าด้วยความอเนกประสงค์ รัศมีปฏิบัติการมากกว่า 1,000 กิโลเมตร ช่วยให้นักบินญี่ปุ่นครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ทั้งน่านฟ้าและทะเลรอบประเทศได้อย่างมั่นใจ และยังสามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศเพื่อยืดอายุการบิน เหมาะสมกับภารกิจที่ต้องใช้เวลานานหรือการลาดตระเวนต่อเนื่อง เรื่องอาวุธก็เป็นอีกหนึ่งจุดแข็ง F-35A ญี่ปุ่นสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย ตั้งแต่มิสไซล์ AIM 120 AMRAAM และ AIM 9X Sidewinder ไปจนถึงระเบิดนำวิถี JDAM และ Small Diameter Bomb ที่ใช้โจมตีภาคพื้นดินโดยเก็บทั้งหมดไว้ในช่องอาวุธภายในเพื่อรักษาความล่องหน ญี่ปุ่นยังมีแผนจะบูรณาการอาวุธที่พัฒนาขึ้นเองเข้ากับเครื่องบินรุ่นนี้ รวมถึงมิสไซล์อากาศสู่อากาศพิสัยไกลแบบใหม่ เพื่อยืดขอบเขตการต่อสู้ให้ไกลขึ้นไปอีก เมื่อความล่องหนไม่ใช่ข้อจำเป็น F-35A ยังสามารถติดตั้งอาวุธเพิ่มเติมบนปีกได้ ทำให้บรรทุกได้มากกว่า 18,000 ปอนด์คุณสมบัติที่ยืดหยุ่นนี้ทำให้มันสามารถทำภารกิจได้ครอบคลุมทั้งการครองอากาศ โจมตีและลาดตระเวนข่าวกรอง F-35A ญี่ปุ่นยังสะท้อนถึงการพัฒนาอุตสาหกรรมการบินในประเทศ ญี่ปุ่นไม่ได้เพียงสั่งซื้อแต่ยังลงทุนสร้างสายการประกอบและตรวจสอบขั้นสุดท้ายในประเทศ โดย Mitsubishi Heavy Industry เป็นหัวใจหลักทำให้ญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศนอกสหรัฐอเมริกา ที่มีความสามารถเช่นนี้นี่ไม่เพียงเสริมสร้างความรู้และทักษะทางเทคนิคให้วิศวกรญี่ปุ่น แต่ยังทำให้ประเทศมีศูนย์ซ่อมบำรุงและอัปเกรดเครื่อง F-35 ในภูมิภาคเอเชียอีกด้วยญี่ปุ่นจึงไม่ต้องพึ่งพาต่างประเทศมากนัก และยังกลายเป็นศูนย์กลางสนับสนุนฝูงบิน F-35 ระดับโลก ตั้งแต่เข้าประจำการในปี 2018 F-35A ญี่ปุ่นได้พิสูจน์ศักยภาพแล้วเครื่องบินรุ่นนี้ถูกประจำที่ฐานทัพมิซาวาในภาคเหนือซึ่งมีทำเลสำคัญต่อการสอดส่องทั้งทะเลญี่ปุ่นและมหาสมุทรแปซิฟิก นักบินญี่ปุ่นได้รับการฝึกอย่างเข้มข้นทั้งในประเทศและที่สหรัฐอเมริกา เพื่อดึงสมรรถนะสูงสุดออกมาการฝึกซ้อมแสดงให้เห็นว่า F-35A สามารถทำงานร่วมกับ F-15J ได้อย่างลงตัวโดยทำหน้าที่เป็นตาและหูในแนวหน้า ชี้เป้าศัตรูให้เครื่องบินรุ่นเก่าเข้าโจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยไม่เสี่ยงมากเกินไป กลยุทธ์ High Low Mix นี้ช่วยให้ญี่ปุ่นคงความสมดุลระหว่างขุมกำลังรุ่นใหม่และรุ่นเก่าได้อย่างคุ้มค่า ในเชิงยุทธศาสตร์ F-35A สอดคล้องกับการปรับเปลี่ยนนโยบายป้องกันของญี่ปุ่นที่มุ่งเน้นการป้องปรามและความสามารถในการโต้ตอบหากจำเป็น ด้วยคุณสมบัติในการเจาะทะลวงพื้นที่ที่ป้องกันอย่างแน่นหนาได้โดยไม่ถูกตรวจจับ พร้อมกับความแม่นยำในการโจมตี F-35A จึงเป็นเครื่องมือสำคัญในการป้องกันประเทศ และอาจเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการตอบโต้ภัยคุกคาม เช่นการโจมตีฐานยิงขีปนาวุธ ถึงอย่างนั้นโปรแกรม F-35A ญี่ปุ่นก็เผชิญกับความท้าทายทั้งค่าใช้จ่ายมหาศาลและความซับซ้อนทางเทคนิค ญี่ปุ่นลงทุนอย่างมากในการจัดหาเครื่องบินกว่า 150 ลำทั้ง F-35A และ F-35B รวมถึงโครงสร้างพื้นฐานและการฝึกฝน นอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์สูญเสียเครื่อง F-35A 1 ลำในปี 2019 ซึ่งสืบสวนพบว่านักบินเกิดการสูญเสียการรับรู้ทิศทาง ไม่ใช่ความบกพร่องของเครื่องบิน แต่ก็เป็นบทเรียนสำคัญที่ตอกย้ำว่าความปลอดภัยและการฝึกฝนต้องรัดกุมที่สุด อนาคตของ F-35A ญี่ปุ่นยังเต็มไปด้วยการพัฒนาเครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อการปรับปรุงระยะยาว ทั้งซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์และอาวุธรุ่นใหม่ๆญี่ปุ่นเองก็กำลังสำรวจการอัปเกรด เช่นความสามารถสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สูงขึ้น การเชื่อมโยงข้อมูลที่ก้าวหน้า และความเข้ากันได้กับ